เทคเลยจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับผมฮิม AKCAR นะฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับต้นหลิวเอเคคาค่ะ
มา โอ้โหนานทีจะได้ไลฟ์กับพี่หลิวนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม เวลาจะไลฟ์ติดลูกค้าตลอดเลยพี่หลิวเนี่ย
<laughs> หายหน้าหายตาใช่ไหมคะ
ฮอตมากคนนี้นะครับ ยุคน้ำมันแพงพี่หลิว
จ้ะ
ต้องไฮบริดเลย
ต้องให้บิดตามกระแสเลยนะคะ
นะฮะ คือประหยัดมากผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าไฮบริดเป็นพวก PU หรือ Camry เราขายดีมากนะ
ปล่อยง่ายมาก
ปล่อยง่ายมากมาแป๊บเดียวไปมาแป๊บเดียวไปและที่สำคัญนะครับมีรถเข้าใหม่มา2คัน
จ้ะ ค่ะ
นะครับมีโฉมใหม่ด้วย
โฉมใหม่ค่ะ
Camry โฉมใหม่นะครับและอีกคันหนึ่งเป็นสีขาว
สีขาว
ปี 2014 เดี๋ยวพาไปชม
อ๋อ
สวยทั้งคู่
วันนี้มาแพ็คคู่เลยนะคะ
มาแพ็คคู่เลยสวยทั้งคู่เลยนะครับนะแล้วที่สำคัญราคาผมบอกเลยขายแพง
จ้ะ เดี๋ยวเรายนโฉมคันนี้ก่อน เนาะ ค่ะ ไม่ใช่เอเคคา
ไม่มีแรงเดินเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีแพงอยู่แล้วนะครับแต่เราเน้นรถคุณภาพนะครับเน้นรถสวยทุกคันนะครับและที่สำคัญนะครับทุกเงื่อนไขต้องดีที่สุด
จ้ะ ดีที่สุดสำหรับลูกค้านะคะ
รถพี่ต้องได้ดีที่สุดและเงื่อนไขได้ดีที่สุดด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
มา สวัสดีครับพี่นี่
สวัสดีค่ะ
พี่ปริญญานะครับ พี่ก๊อฟนะพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่ก๊อฟ นะ มาไปดูพร้อมกัน เราเริ่มจาก นี่นะครับอันนี้คือโฉมใหม่กระจังหน้าใหม่
จ้ะ
กระจังหน้าใหม่
กระจังหน้าเปลี่ยนไป
นะครับ พี่สังเกตอันนี้คือตัวเชงแล้วนะครับตัวนี้ปี
ค่ะ
2016 แท้นะ
ค่ะ
ปี 2016 แท้มันจะเชงตั้งแต่ปี 2015 นะครับอันนี้ได้ปี2016
อ๋อ
ปี
16
2016 minor change แล้วด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ
ค่ะ ไฮบริดที่สำคัญเลยจะเป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ
นี่ ใช่โลโก้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ไม่มีแตกหักนะครับผมไฟเฟยอะไรสวยเลยนะครับ
สวยมาก จ้ะ ฮาหรูฮาหลามาก
ล่องทุกอย่างสวยนะครับนะ สวยสวยเลยนะครับเดี๋ยวเรียนหน่อยคือกิ๊บล็อกของโตโยฮอนด้านะครับคือมันจะยืดหยุ่น
ค่ะ ข้างในเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมตั้งให้หน่อยนะครับแต่รถผมไม่ขายรถชนอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่สวยมาก ไฮบริดนะครับ
ไฮบริด
ได้ตัวไฮบริด
ยุคนี้น้ำมันแพงนะคะแน่ต้องไฮบริดไปเลย
ดอกยางสวยๆนะครับดอกยางสวยๆเดี๋ยวผมดูปียางให้ดีกว่า นี่นะครับยาง ปลายปี 2019 นะครับยางยังสวยอยู่นะครับครับผม ประตูได้สีบอลด้วยได้ไฮบริดนะครับ นี่หัวนน็อตด้านในนะฮะรู้มุมเลยนะครับไม่ต้องพูดเลยคือถ้าสมมติว่ามันขยับก็คือโปเช่เลย
ใช่
นะครับอันนี้ชัดเจนชัดเจนของเราไม่มีเตรียมนะครับไม่มี
ค่ะ จ้ะ
เรา real time ใช่ไหมครับ
real time
Real time
มาปุ๊บโป๊ะปั๊บไม่ใช่
นะฮะสวยมากนะครับสวยมาก
<laughs> ภายในสะอาดเอี่ยมมาก
ใช่สวยมากนะครับราคานะผมบอกราคาเลยดีกว่า
ราคาน่าคบมากนะคะ
ใช่ราคาอยู่ที่
อยู่ที่
699,000 บาท
699ฟังไม่ผิดนะคะ ราคานี้เลย
ผมบอกเลยนะครับตัวนี้นะครับไฮบริดยอดจัดได้สูงอยู่แล้วผมสามารถจัดได้ถึง 800,000 เลย
โอ
800,000 ผมไม่ขายนะผมขายแค่699และที่สำคัญโปรโมชั่นโคตรแรง
้ 699 โคตรแรงเลยระหว่างนี้ให้เท่าไหร่ดีคะพี่
ให้อีก 20,000 ให้อีก
ว้า
20,000 เลยจองขั้นต่ำมาอีก
จองขั้นต่ำเท่าไหร่คะช่วงนี้
แม่งแอดมินมาเลยพี่ฮิมจองพันเดียวรู้สึกว่ามันไม่กระตุ้น 500เลยไหมไป
อ่า
คือผมไม่ได้เน้นจองนะพี่จะจองเท่าไหร่ก็ได้
ช่วงนี้โครงการคนละครึ่ง <laughs> จองก็ครึ่งหนึ่ง
ใช่ จองคือ อย่างนี้
ค่ะ
คือความจริงอ่ะลูกค้าถือเอกสารมาครบเซ็นได้เลยไม่ต้องจองก็ได้บางทีก็แบบรอรับรถภายในวันเลย
ถูกต้องค่ะ ทำเรื่องรับไปเลย
นะครับ นะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินจองนะครับแต่ที่ผมกำหนดไว้ขั้นต่ำ 500ขั้นต่ำ500คืออยากให้มันล็อก
จ้ะ จ้ะ เฉพาะก่อนสงกรานต์เท่านั้น
คืออยากให้ลูกค้าล็อกรถหน่อย
ค่ะ
นะครับให้มันล็อกรถถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ถูกต้องตามกฎหมาย คือให้ล็อกอย่างเป็นทางการตามระบบ
<laughs> ทางการเพราะเซลล์เรามีเยอะที่ปรึกษาการขายเรามีหลายคนใช่ค่ะ
ใช่เพราะผมจะไม่ขายซ้อนอยู่แล้วที่เราไม่มีขายซ้อนแต่ถ้าพี่จองน้อยรบกวน เตรียมเอกสารให้ภายในวันสองวัน
ถูกต้องค่ะ
นะครับไม่ใช่พี่จอง500แล้วจองเป็นอาทิตย์ไม่ได้
เพราะไม่งั้นเรานอนไม่หลับนะ <laughs> ค่ะ
<laughs>
สวยมากนะคะราคา 699,000 บาท
ใช่
มีบาร์จับข้างหลังเบาะด้วยนะคะ นี่เห็นไหมรู้จักไหมสิ
สวยนะภายน ด้านหลังสวยเลย
<laughs> นี่บาร์หลัง
ขอบคุณครับพี่นะพี่คนรักรถนะครับนี่พี่พลน่ะผมจำได้ต้องใช่พี่พลแน่เลยพี่คนรักรถเนี่ยนะ สวยนะครับดึงตะคงตะเข็บได้ดูได้ทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงเลยชัด ทุกคัน
สวยงาม
บานไหนก็ได้นะทุกบานดึงได้หมดนะครับที่นี่ถ้าไม่กล้าดึงแจ้งที่ปรึกษาการขายดึงให้ดูได้เลย
ค่ะ แจ้งได้นะคะ
ใช่ ก่อนปล่อยรถเรา
เข้าศูนย์บริการให้ค่ะเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเตรียมความพร้อมให้ก่อนส่งมอบ
ผมเข้าทุกคันนะผมไม่ได้เลือกคันเข้าไม่ใช่ว่าพี่ซื้อแสนกว่าผมไม่เข้าหรือว่าซื้อล้านกว่าแพงไปไม่เข้าผมเข้าทุกคันนะครับ
ไม่มีเว้น ใช่ค่ะ หลักหมื่นยันหลักล้านนะคะเข้าทุกคันเลย
ใช่ เข้าสู่บริการชั้นนำนะครับ
นี่โคมไฟท้ายเขาออกสีฟ้าๆหน่อยนะคะตามเอกลักษณ์ของเขาเลย
นี่
ไฮบริด
ไฮบริดนะครับแล้วไฟท้ายเขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ดูดี
ใช่ ค่ะจะออกสีฟ้าๆทั้งแจ๊สทั้งพีอูทั้งแคมรี่นะคะ
ๆไฟสวยนะครับไม่มีแตกนะฮะไฟสวยเลยนะครับครับผมนี่ดูร่องสวยๆเลย
ฟ้าๆเลย โอ้ยล่องนี้สวยกิ๊บนะคะ
นะครับสวยเลยด้านท้ายนะครับสวยเลย
ไม่มีหน่วงลงเลย
นะครับ ใช่
ว้าวท้ายก็กว้างนะคะ
ด้าน ท้ายกว้างนะครับครับผมดูร่องตะคงตะเข็บ
มีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลัง
นี่นะครับเดิมๆเลยอาร์คเดิมหมดนะครับ อาร์คเดิมหมด
รีบเลยนะคะหารถขับสงกรานต์นี้
นี่ ประหยัดด้วยพี่
กลับบ้าน
ประหยัดด้วยแล้วเป็นรถที่เช็คระยะตลอดด้วยนะครับ
เข้าศูนย์ตลอดนะเช็คความพร้อมตลอดรถคันนี้
ครับผม นะสวยมากเดี๋ยวไปดูภายในกัน
ยนต์โฉมข้างในกันค่ะ
พี่หลิวนั่งหน้าเลย
ได้ค่ะสำหรับพี่เหลียวต้องคันนี้
<laughs> นี่ นะครับ
โอ้
สวยๆ
สะอาดจนไม่กล้าใส่รองเท้าขึ้นนะคะนี่
ดูเบาะด้านหลังอ่ะเดี๋ยวก่อนที่ผมจะนั่งนะครับดูเบาะด้านหลังสวยมาก
เหมือนแบบ
นะครับ เบาะด้านหลังเหมือนแบบ
แทบไม่มีใครนั่งเลยสวยเรียบ
เหมือนไม่ค่อยมีใครนั่งอ่ะ
ใช
เหมือน่ไม่ค่อยมีใครนั่งแล้วดูแผงประตูของเขานะครับ นี่ ขอบคุณมากครับน้องอบิดีนนะฮะน้องดีนนะครับ นี่น้องดีนนะครับอยู่ยะลานะครับเปิดใครสนใจรถมือสองอยู่ยะลาไปหาน้องชายผมได้เลยนะครับกับตัง จังหวัดตรังนะฮะครับผม
ระวังนะคะนี่
นี่
สวยงาม
นะ ขายแต่รถสวยๆนะครับ
คัดทุกคันนะคะ
ครับผม
นี่
การันตีคุณภาพไมล์แท้ทุกคันนะครับไมล์แท้ทุกคันโครงสร้างเดิมทุกคันนะครับนะ นี่
เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ
ไมล์วิ่ง 130,000นะครับคือโดยปกตินะพี่ไฮบริดอ่ะ
จ้ะ
คือใครได้สัมผัสแล้วเขาจะเจอไมล์เยอะแต่เราอะคือไมล์แสนผมถือว่าปกตินะ
ค่ะ แสนต้นนี่ถือว่าน้อยนะคะ
ใช่เพราะมันประหยัดมากพี่แล้วมันเป็นรถน่าใช้มากแล้วยิ่งพี่ซื้อรถปีใหม่ๆนะครับ
ใช่
warranty 80 ปีพี่ใช้แบบหายห่วงเลย
ค่ะ ใช้ไปเลยยาวๆเลยนะคะ
ใช่ใช้แบบหายห่วงเลย
แล้วราคานี้คุ้มมากค่ะ10 ปีก็คุ้ม
นี่
สะอาดสะอ้านแบบลายไม้ยังสวยอยู่นะคะ
นี่ครับสวัสดีครับ นะฮาวานะครับนะฮาวา
นี่ ค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวฟิล์มคือฟิล์มที่นี่ทุกคันนะครับติดให้ใหม่หมดนะครับไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ จ้ะ เรา recheck ความพร้อมก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับเรื่องฟิล์มถ่ายน้ำเครื่องน้ำเกียร์ไม่ต้องห่วงนะฮะช่วงลงช่วงล่างเราเซตให้ใหม่หมดนะครับและรับประกันหลังการขายชัดเจนด้วย
จ้ะ ใช่ค่ะ
นะครับ นี่
นี
แล้วพี่ดูคอนโซลสวยเพดานโคตรสวยอะ
่ สวยมาก
ดูด้านหลังจะมีเปื้อนเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมลบให้แต่ยังสวยอยู่นะครับ
เราทำความสะอาดให้แต่ไม่ฟูไม่อันนี้เลยนะคะ
ครับผม ใช่ไม่ฟูไม่ฟู
โอ้สวยงามเงียบมาก
นี่ฮะ
เป็นรถที่กว้างขับดีนั่งสบาย
แล้วก็เนี่ยผมชอบมากรถพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เด็กน้อยนั่งข้างหน้าแล้วง่วงนะคะ
นี่
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ปรับให้ได้
ใช่คือผมชอบมาก
<laughs> หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่
แล้วมีที่แขวนเสื้อด้วย
ไม่สะดวกให้ปรับแล้วก็ปรับ
เขาเรียกว่าแขวนเสื้อป่ะ
เราจับหรือเปล่าคะพี่หรือว่าแขวน
นะฮะแล้วก็มีม่านหลังนะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็มีม่านข้างด้วยนะครับและที่สำคัญได้เบาะ memory ด้วย
ไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราลองปิด นี่ดู
นี่ โอ้โห
ม่านดูม่านเดี๋ยวพี่กดให้ดู
หรูมากพี่ไปเช็ครถใหม่กันนะครับราคา 1.5 ล้าน
นี่
1.6 ล้านกันนะผมขายแค่699 โคตรถูก
ไม่มีสะดุด
พี่ใช้ก่อนไฮบริดโคตรแพงเลยและยิ่งแบบเป็นตัวท็อปนะฮะ1.8 ล้าน
สวยมาก จ้ะ
1.9 ล้านแล้วนะ
เรียนมันจะ
นี่นะครับสวยมากนะครับ
ค่ะ
รถสวยมากนะดูเบาะ memory นะครับ เบาะไฟฟ้าด้านข้างครับ
ด้านข้างครับผม แผงประตู นี
นี่เบาะเมมด้วยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ
่ memory ได้
สวยมากนะอ่ะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ
ถ้าจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะในราคาที่ 599,000 บาท อยู่ที่ 11,500 บาทค่ะ
พี่ได้ Camry หน้าใหม่แล้วอ่ะ
ผ่อนแค่หมื่นนิดๆอ่ะ
ใช่ 11,000 เท่าไหร่นะฮะ
11,500 บาทค่ะ
โทรมาได้ตอนนี้เลยหาพี่หลิว
ฟรีดาวน์โทรมาเลยค่ะ กลิ้งกลิ้งมาเลย
พร้อมรับส่วนลดไปเลยอีก 20,000 บาท
20,000 บาท
เอาตรงเลยพี่ผ่อน 11,500 20,000 พี่ไปจ่ายกับประกันชั้นหนึ่งเลยเหลือตังค์กลับบ้านอีก
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
ส่งฟรีทั่วไทยอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงเซ็นหนึ่งที่ส่งฟรีทั่วไทย
จัดให้ ใช่ค่ะ
นะครับ นะก่อนส่งมอบนะครับเข้าสู่นะครับถ่ายน้ำเครื่องน้ำเกียร์เช็คความพร้อมทุกอย่างนะฮะ
หารถกลับบ้านเลิศ ค่ะ
recheck ให้ใหม่หมดซื้อไปคือใช้อย่างเดียว
ฟรีจัดฟรีโอน
รับประกัน1ปีอยู่แล้วหรือหมื่นโลเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU
ใช่ค่ะ
หรือพี่เอาแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์ก็ได้
ก็ได้
พี่แจ้งก่อนจองเลยว่าพี่อยากได้แบบไหนนะครับแจ้งก่อนจองมันจะมีรายละเอียดของมันเดี๋ยวให้พี่หลิวแนะนำให้
มาคุยรายละเอียดกันก่อน ใช่ เงื่อนไขเราเยอะเยอะค่ะ โปรเราเยอะ
ไปดู คันต่อไปนะครับ
<laughs> คันสวยต่อไปเลยค่ะ น้องขาวนวล
นี่เพิ่งไลฟ์ไปตอนเที่ยงนะครับไมล์ 30,000 โล ไมล์ 30,000 โลนะพี่นะโคตรถูกเลยไปดูต้นดูที่เพจได้เลยนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ MU-X เข้ามาใหม่นะครับรถเชียงใหม่มือเดียวราคาอยู่ที่799ปี2017ด้วยนะ
ค่ะ
ปี2017แท้เลยนะ
ตอนนี้เป็นตัววี
ตัวนี้เป็นตัว
นะคะ
V นะครับรถเชียงใหม่มือเดียวอันนี้ผมขายถูกมาก
ถูกมากนานๆมาที
ขายเท่าไหร่นะ
ไม่จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> นึกว่า
เชียงใหม่มือเดียวลำปาง
เชื่อไหม
รถลำปางมือเดียวนะครับลำปาง
รถลำปางรถเหนือรถเหนือนะคะ
รถเหนือ
ตากล้องก็ไม่กระซิบพี่ฮิมเลย
นะฮะ นี่แล้วก็ X3 นะครับ
X3 ก็มา
X3 ได้ M Sport ได้เครื่องดีเซลโคตรสวยเลยแล้ว แอบบอกนิดหน่อยมีคนจีบนะใครสนใจรีบเลยนะครับ
จ้ะ
นี่มาด้า2เราก็มีเยอะ
มีทั้งซีดานและ5ประตู
ยาริสพี่ผมแจก เงินสดเที่ยวปีใหม่ทุกคัน
ค่ะ มี
สูงสุดถึง
ผ่อนถุงให้
30,000 บาท
ขอให้เข้ามา
พี่เข้ามาได้ทุกคันแน่นอนนะครับได้เข้ามา
จ้ะ
ได้ทุกคันแน่นอน
จองช่วงนี้ได้เปรียบแน่นอนค่ะ
ใช่
ต่อไปคันต่อไปเลยนะจ๊ะสวย
สวยมาก สวยมากสีขาวด้วยตัวนี้ปี 2014 แท้
ได้สเกิร์ตรอบคัน ค่ะ
ซูมที่รถโลก
ซูมที่รถ หน้าพี่ฮิมลูกค้าเบื่อละ ดูรถได้เลย
ใช่นะครับกระจังหน้าสวยเลยนะครับไม่มีแตกหักนะครับดูได้
ไปหน้าโปรเจคเตอร์
ไฟหน้านะครับสวยๆเลยนะครับ
ที่จริงโฉมนี้ก็สวยนะคะ
ผมสวยเลยใสเลยนะครับใสเลยมีไฟตัดหมอกให้ด้วยแล้วมีสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะครับนะและที่สำคัญได้ยาง ใหม่ด้วยนะยาง Bridgestone ด้วยนะครับยาง Bridgestone เลยนะครับยางสวยมากนะครับได้ยาง Bridgestone ด้วยนะครับคันนี้ปี2014 14แท้เลย
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่คะ
585,000 บาท
585นะคะ นี่รถปี 2014 ตัวไฮบริดเหมือนกันหรือเปล่าคะพี่
ใช่ปี
ว้าว
13.14 นะครับขออภัยดูแผ่นเพจเลย
13.14 นะคะ
อันนี้แผ่นเพจ นี่นะครับ
แผ่นเพจสวยเดิมนะคะ
ผมแนะวิธีดูหน่อย
ค่ะ
รถสวมไม่สวมดูยังไงครับพี่เหลียว
ดูยังไงคะพี่
คือเบื้องต้นนะมันเป็นวิธีดูเบื้องต้นดูแผ่นเพจครับ
ค่ะ แผ่นเพจนะคะ
ดูแผ่นเพจ ถ้ารถสวมนะครับมันจะมีการย้ายแผ่นเพจ
มีการแกะการเคลื่อนจ้า
ใช่เราต้องดูว่ามันจะมีร่องแกะไหมอะไรเงี้ยมันจะไม่เนียนนี้ใช่หรือว่าถ้าชนฝั่งนี้มามันก็ต้องมีการรื้อทำใหม่
อาจจะยับ ก็ได้ใช่ไหมคะพี่ หรือบางคันบางทีเราเจอลูกค้าไม่มีแผ่นเพจเลยก็น่ากลัวนะคะ
นะครับ ใช่นะครับ
นี่หัว
นี่
น็อตสวยงาม
หัวน็อตสวยนะครับไม่มีขยับเลยนะครับ
ค่ะ
คือสวยมากได้สีขาวด้วยแล้วดึงดูได้ทุกคันนะครับ ดึงดูได้ทุกคันเลยผมย้ำนะครับที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยชัดเจนชัดทุกเม็ด นะแล้วเขาใส่อะไรรู้ป่ะกันเสียงเหรอ
ใส่อะไรคะพี่อ๋อซับเสียง
นี่นะครับยางขอบเขาใส่เพิ่มนะครับ
อ๋อ
นี่ โอ้โห
ทำมาอย่างดีเลย
แล้ว
เลิศมาก
คือบอกเลยว่าดูแลดีมากอ่ะเจ้าของดูแลดีมากๆใช่
เขาใส่ใจรถเนาะ <laughs> เดี๋ยวเขาใส่ยงใส่ยางเรียบร้อย
พาดูรอบหลังเลย
ได้ค่ะมาเลยจ้าน้องซี่ดูข้างหลังกันนะจ๊ะ
โอเค
นี่โฉมนี้นะคะมีคิ้วโครเมียมตรงนี้ด้วยสวยมากไฟท้ายมีเซ็นเซอร์ถอยหลังแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวหมุนไปทางนู้นเลยจ้ะ
ได้สีขาวมุกด้วยนะ
ขาวมุกด้วยนะคะ
พี่เช็คราคารถใหม่อ่อน
ค่ะ
1.5 ล้าน 1.6 ล้านมีอยู่แล้วไฮบริดนะครับแพงแน่นอนและคันนี้นะครับผมขายอยู่ที่
ล้านกว่า ค่ะ อยู่ที่
585,000 บาท
585
ไม่พอ
ไม่พอ
ให้เงินสดกลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่อีก
ให้เท่าไหร่ดีคะ
20,000
ว้าว
ชุดนี้ให้ 20,000 เลย
20,000 นะคะ
นะครับสนใจทักเลยจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ10,000 เดียว
10,000 เดียวกลมๆขวัญถุงพกเงินติดกระเป๋าไปเลยค่ะ
10,000 เดียวได้ตังค์กลับบ้านอีก 20,000 ช้าอยู่ไรช้าอยู่ไร
ช้าอยู่ยัยมาเลยจ้า
นะครับ
จองขั้นต่ำ500 บาทนะคะโปรคนละครึ่งนะคะช่วงนี้
<laughs> จองขั้นต่ำ500 บาทนะครับรีบเลย
นานๆมาทีนะคะ หารถใช้ช่วงสงกรานต์ ไม่ได้เล่นน้ำแต่ก็ขับรถกลับบ้านได้นะคะนี่มี
ใช่ สวยมากสวยมากครับ
ถาดรองสวยงาม
สวยมากนะครับ สวยมากดูพรมดูอะไรแบบสวยเลยอ่ะสวยมากนะครับคันนี้สวย้มากๆนะครับ
จ้ะ โอ แทบจะไม่มีริ้วรอยร่องรอยการใช้งานหนักเลยนะคะ
ใช่ อาร์เอิร์กเดิมหมดนะครับ นะแล้วพรมด้านในไม่ฟูเลยนะครับสวยมากนะครับ
สวยกริบ
ใช่ คลิปเลยคลิปเลยนะครับ
ผมด้านบนก็สวยนะคะเนี่ย สวยมาก
ชอบแบบไหนเข้ามาเลือกได้เลย
จ้ะ
ผ่อนไม่ต่างนะผ่อนไม่ต่างกัน
ผ่อนนิดๆต่างกันนิด
ใช่อยากได้หน้าใหม่ก็คันนู้นเลยนะครับแต่อยากได้สีขาวสวยๆก็คันนี้เลย
จ้ะ สีเทาสีขาว ใช่
นะครับนะแต่การันตีคุณภาพทั้งคู่นะครับ
ได้เงินกลับบ้านทั้งคู่ด้วยนะคะโอ้ยได้ตั้ง20,000เลย
ใช่ นี่นะครับเบาะไฟฟ้านะครับคือสวยมากอะพี่
ไปดู
สวยมากๆนะครับได้เบาะเมมด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ดูพาดูภายในหน่อยครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวต้องเลื่อนเนี่ยนะคะเพราะขึ้นไม่ได้ โอ้ลายนงลายไม้สวยมาก นี่เดี๋ยวปรับก่อน ข้างในสีจะคล้ายๆกันนะคะ สีเบจเหมือนกัน คันนี้ไมล์วิ่ง 120,000 ค่ะ วิ่งใกล้เคียงกันเลยนะคะ รถสวยประวัติแท้นี่คันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนฟิล์มนะคะ เวลาไฮบริดพี่หลิวชอบตกใจนี่แหละ <laughs> อยู่ชื่อ นะคะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนี่ นะคะ ปรับอุณหภูมิอิสระได้ทั้งสองฝั่งนะคะ คนขับคนนั่งข้างปรับเองได้นะคะ คนนี้ขี้ร้อนคนนี้ขี้หนาวปรับเองได้ ลายมงลายไม้สวยมากนะคะ ดูคอนโซล สวยกริบเลยบ่งบอกเลยคันนี้ปี 13.14 นะคะ แต่การดูแลรถคือแบบ สวยเอี่ยมอรไทยมากๆค่ะ นี่กุญแจนะคะ นี่ บ่งบอกเลยกุญแจคุณผู้หญิงขับแน่นอน <laughs> สีชมพูหวานเชียว นะคะ สวยมาก เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันโอ้เบาะข้างหลังก็ยังสวยนะคะ นี่ รถเจ้าของคนเดียวนะคะลำดับเดียวเลย เพดานสวยสะอาด ลูกค้าค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ เข้ามาได้ แต่สงกรานต์เราน่าจะปิดอยู่ใช่ไหมคะพี่ เดี๋ยวเราแจ้งอีกทีนึงหน้าเพจ
คือสงกรานต์นะครับ เอาตรงเลยผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ
ค่ะ
ใครนัดดูรถได้เลยนะครับครับผมโทรหาผมตรงได้เลยนะ
สนใจก็มาได้นะคะ จ้ะ
นะเดี๋ยวเหมาเคสคนเดียวก็ได้
โอ้ยเดี๋ยวหลิวก็ว่างค่ะหลิวก็ว่างอยู่นะ
เดี๋ยวพี่หลิวมาอยู่
โทรได้ โทรได้ โทรมาก่อนได้ค่ะ
คันนี้ใหม่วิ่งแผ่น2นะครับ
<laughs> จ้ะ
นะรถเข้าสู่ทุกระยะนะครับ ครับผมรถสวยมาก นะ
เจ้าของดูแลดีมาก
ได้ปี 57 ด้วยนะครับราคาอยู่ที่
จ้ะ
585 ยอดจัดนะ ผมได้ 600,000 ปลายด้วยซ้ำไม่ขายนะครับ
585 ทะลุทะลวง
ขายแค่ 585 และที่สำคัญแถมตังค์ให้อีก
20,000 บาทค่ะ
ถูกมากพี่
ว้าวมาก
ถูกมาก เราได้รถสวยๆด้วย รีบเลยประหยัดด้วย
จ้ะ ฟรีจัดฟรีโอน
ได้แคมรี่
ฟรีจัดส่งนะคะนี
ใช่ครับได้ Camry นะครับ
่
บางท่านนะครับ เอา 20,000 ไปใส่จอยดอยไปใส่อะไรได้หมดนะ อยู่ในงบ และคืองบของแต่งอ่ะได้ราคาผมด้วย คือราคาผมอ่ะราคาถูกอยู่แล้ว
ได้ถูกยังไงให้อย่างนั้นนะคะ
ได้ของดีราคาถูก ใช้ให้เต็มที่พี่ใช้ให้คุ้มนะครับ อยากได้แบบไหนขอให้บอก
ค่ะ พวงมาลัยยัง สวยนะคะ
พี่
ค่ะ
หลิวรูปคอนโซลให้หน่อยครับ
ไอค่ะ
ดูความสวยของเขา
เรียบร้อยไหมคะเนี่ย
เนี่ยดู
นี่เขาหุ้มหนังนะคะ หนังยังสวยแบบกริบเลย
ใช่คือสวยมากครับ
ต้องครับ
คอนโซลนี้สวยเลยพวงมาลัยนะครับ สวยเลย
ลายไม้ไม่มีสึกเลยสวยกริบ
รถผมไปแท้ทุกคันนะฮะ
จ้ะ
ชั่วโมงนี้ต้องไฮบริด
ต้องจัดเลยนะคะไฮบริด
ประหยัด
ส่งทั่วราชอาณาจักรไทยเลยนะคะ สนใจอยู่มุมไหนของประเทศไทยบอกได้นะคะ เราไปส่งทุกที่ ช่วงนี้มีส่งแถวทะเลก็ยิ่งดีนะคะ เดี๋ยวพี่หลิวไปส่งเอง
<laughs> นะครับ สวยมากครับเบาะหลังกว้างด้วยนะฮะ
ค่ะ นี่
เนี่ยนะครับกว้าง
กว้างนั่งสบายนะคะ
มีม่านเหมือนกันนะครับ มีม่านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับเอนเบาะได้
นี่
ผมชอบมากอ่ะ มันแสดงความ ห่วงใยกับคนนั่งข้างอ่ะ
ใช่ค่ะหลับโอ้โหโอเคเลย
ใช่
<laughs> มีฟังก์ชันเขามันแน่นเลยนะคะ สมกับความเป็น Camry
สวยมากครับสวยมากกว้างด้วยกว้างกว้างจริงๆมันเป็น
นั่งยังไงให้เป็นอาเซีย
<laughs> มันเป็นรถพรีเมียมของญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ Camry สวยมากๆนะครับ ออปชันอะไร
มากี่คันกี่คันก็ไปง่ายหมดเลยนะคะไปเร็วแน่นอน
ไปเร็วแน่นอนครับพี่เนี่ยผมเพิ่งเอามาไลฟ์เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาด้วยนะครับครับผมสนใจรีบทักเลยนะออกก่อนปีใหม่ใช้รถสวยนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับพร้อมเงินสดกลับบ้านด้วย
ค่ะ จ้ะ 20,000 บาท
20,000 เอาไปเที่ยวเลยพี่เอาใช้ให้คุ้มครับใช้วันหยุดให้คุ้มนะฮะหาเงินมาเยอะแล้วใช้บ้างนะฮะ
รถดำดำหัวผู้ใหญ่ ค่ะ
ครับผม นี่
สวยมาก มาเข้ามาทดลองขับได้นะคะ
สนใจทักได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้พี่หลิวดูแลเลยนะครับทักได้เลยนะครับไม่สะดวกมาหรือว่าต้องการรีวิวละเอียดนะครับทักได้เลยนะครับ
นี่ จ้ะ จัดให้เลยค่ะขอแค่บอกแน่
ได้ตังค์สดไม่พอนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับเซ็นถึงที่ส่งฟรีถึงมือ
ใช่ค่ะ มีเจ้าหน้าที่บริการถึงที่เลยนะคะ
ใช่ครับ
แอร์เย็นเย็นจนไม่อยากลงนะคะ
ฉ่ำมากนะครับฉ่ำมากมาก
ฉ่ำจริง ช่วงนี้รถเราเข้ามาเยอะมากนะคะทุก segment เลย
ผมบอกเลยผมมาขายปีใหม่เนี่ยเยอะมากนะครับพี่รีบเลยนะ
เยอะ เยอะเวอร์วังเลย
จองวันหลายคันนะครับเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ สนใจรุ่นไหนยังไงหรือว่าหารถรุ่นไหนอยู่ก็ทักมาได้นะคะเดี๋ยวเราเสนอให้นี่ค่ะ
นะ และอีกอย่างนะครับลูกค้าหลายท่านนะคือเป็นกังวลไม่กล้าทักหรือว่าอะไรเงี้ยคือพี่ทักมาได้นะ
ค่ะ ทักมาเลยค่ะยินดียินดีค่ะ
พวกเราแบบ คือยินดีให้คำแนะนำและให้บริการพี่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
พวกเราอยากให้พี่เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเอคาอยู่แล้วนะครับ คือไม่จำเป็นต้องซื้อตอนนี้หรือว่าพี่ที่นี่ยังไม่ถูกใจพี่ไปซื้อที่อื่นก็ได้พี่ทักมาก่อนนะครับทักมาก่อนนะฮะชอบพี่จำไว้พี่มีสิทธิ์เลือกพี่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าบ้าน
ใช่ ไปมาก ค่ะ
นะครับ
ถูกต้อง
พี่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าบ้านแต่รถที่เอคาผมการันตีคุณภาพทุกคันอยู่แล้วนะครับ
มีประวัติที่มาที่ไปชัดเจนทุกคันมีเอกสารพร้อมโอนทุกคันนะคะ
ชัดเจนนะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ นะฝากไว้ด้วยนะครับ
จ้ะ ผ่อน10,000ได้ขับ Camry นะคะออกรถ0 บาทก็ยังได้
มา พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์ MG กัน
MG เรามีหลายสีเลย
ZS ผมมี5คันละ เข้ามาใหม่เลย
ทั้งเล็กและใหญ่
ยังไม่ได้ไลฟ์เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไลฟ์วันเสาร์เนี่ยจะไลฟ์เลยช่วงกลางวัน
จ้ะ MG
แล้วก็มี MG ZS ตัวใหม่ด้วยปี
ว้าว
2020 เลยนะครับลูกค้ามา turn รถกระบะผมรถเชียงใหม่มือเดียวด้วยสีขาวด้วย
คุ้ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไฮบริดนะ
ไฮบริด
ทักมาได้เลยเดี๋ยวผมให้พี่หลิวดูแลนะครับเดี๋ยวพี่หลิว เขาจะแนะนำเรื่องสินเชื่อที่เราได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงิน
ได้ค่ะ
คือเอาตรงพี่มั่นใจได้เลยไม่ว่าพี่เข้ากับโปรไฟล์แบงค์ไหนนะครับพี่ได้สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอน
ค่ะ แน่นอนค่ะ
ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุด
ที่สุด
ดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ 1.99 ของผมได้จริงอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลย
จ้ะ ใช่
นะครับและที่สำคัญของผมเอารถเข้าศูนย์ก่อนส่งมอบทุกคัน
ทุกคันไม่มีเว้น
รับประกันหลังการขายทุกคัน
ทุกคันค่ะ
อย่าง2 คันนี้ผมรับประกัน1ปีหรือ10,000โลหรือว่าพี่จะเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
gift voucher หรือว่าไอตัว 20,000 เป็นแพ็กเกจรับประกันซ่อมศูนย์2ปีก็ได้
ซ่อมศูนย์2 ปีเลย
พี่ฟังเงื่อนไขก่อนนะครับถูกใจแบบไหนอันนี้ได้เลยนะฮะครับผม
ค่ะอดใจไม่ไหว นะคะ
ฝากไว้ด้วยป้าหลิวมีอะไรบอกมั้งครับ
โอเค ก็ฝากด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะที่ปรึกษาคนใหม่ <laughs> ไม่ใช่ ยังไงก็เข้ามาได้นะคะมาทดลองขับหรือว่าโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้ทักมาก่อนก็ได้ค่ะเตรียมความพร้อมก่อนออกรถดีที่สุดนะคะ
ได้เลยครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเที่ยงนะครับนึกถึงรถสวยนึกถึงคุณภาพนึกถึง
ค่ะ จ้ะ ได้จ้า เอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ